ผมเห็นเหมือนรถพี่เลยครับ แต่ว่าเขาแยกอะเห็นแค่ตัวเฟรมอะเฟรมกับสติกเกอร์ที่ผมติดอะแยกชิ้นอยู่ คือแยกส่วนประกอบหมดแล้ว กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motoplaza คิดถึงน้องไหม ดูสิ ไม่ได้ทำคลิปกับน้องนานมากเลยทุกคนมีใครคิดถึงน้องโมโตไหม นี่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 โอ้โหแมวมากูดำเลยวะ ไปกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโต สำหรับวันนี้ทุกคนเราก็จะมาอัปเดต สุกุตุโต วันนี้เราก็จะมาอัปเดตคลิปที่เราเคยทำไป EP แรกก็คือคลิปตามหารถคันแรกของผมนะครับก็จะเป็นรถคันนี้ปึ้ง จะเป็นรถคันนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ผมอะตามหา 2 อาทิตย์แล้วก็ดูจากคอมเมนต์ด้วยแล้วก็ดูจากคนที่ inbox เข้ามานะครับท้าความจากคลิปที่แล้วแล้วกัน ก็จะเป็นรถ ZSR คันนี้นะครับที่ผมซื้อเมื่อประมาณตอนอยู่ม.2 ม.3 นะครับเมื่อประมาณแบบ 7-8 ปีที่แล้วนะครับก็คือ Zxr125 ซึ่งตอนนั้นก็ซื้อมาได้ใช้ประมาณแบบปีหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ซื้อ Ninja 300 ใช่ไหมแล้วก็จำเป็นต้องขายคันนั้นไปเพราะเราไม่มีตังค์ที่จะไปซื้อ Ninja 300อันนั้นก็คือมันไม่มีตังค์ไงก็เป็นเหตุผลที่เราต้องขายไปนั่นเองนะครับแล้วก็ เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยมันก็จะมีแจ้งเตือนใน Facebook ไงผมก็เลยอยากตามหาคันนี้นะครับมันก็แจ้งเตือนมาเมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยจะมาทำคลิปตามหาซึ่งผลปรากฏก็คืออุ้ยเสียงเป็นไรมีคนเห็นรถคันนี้เมื่อประมาณปีที่แล้วปีถึง2ปีที่แล้วนะครับเขาบอกว่าอยู่ที่ชลบุรีอยู่ที่ชลบุรีแต่ผมก็ทักเขาไปเขาก็บอกว่าตอนนี้ก็ไม่เห็นแล้วแล้วเขาก็ย้ายมาแล้วผมก็ไม่กล้าที่จะขับรถไปตามหาจริงๆอ่ะอยากที่จะขับรถไปตามหามากเลยนะทุกคนแล้วก็มีคอมเมนต์นี้ด้วยทุกคนนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเขาบอกว่าคลิปนี้ใช่รถพี่ไหมครับผมเจอใน YouTube ซึ่งไม่ใช่คลิปแรกนะคลิปแรกอันนั้นก็คือผมถ่ายเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้พร้อมกันเลย ไปเริ่มละ นี่มีอยู่2คันนะครับทุกคนมี KSR กับ ZSR ZSR คืออันซ้ายนะครับ คลิปนี้ถ่ายขึ้นเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วนะทุกคนก็จะเป็น ZSR กับKSR แล้วก็มีหลายคนถามว่าใช่รถพี่ไหมเพราะว่าลายเหมือนกันเลยอันนี้คือผมขับเองนะทุกคน แล้วก็ด้านขวา KSR ก็เป็นเพื่อนของผมคือตอนนั้นเราแบบอยากวัดกันไงว่าเอ้ย ZSR หรือ KSR มันแรงกว่ากันผลปรากฏก็ตามที่เห็นนะครับทุกคนจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวที่รถหรอกมันเกี่ยวที่ใครเป็นคนอยู่หลังพวงมาลัยมากกว่านะครับ เอาเล่นคลิปนี้ก็เป็นผมจริงๆแล้วก็อีกคนนึงถ่ายนะครับตอนนั้นก็เมื่อวัน5 ปีแล้วก็ถ่ายเล่นผมก็นึกว่าอุ้ยจะเจอจริงๆแต่มันก็ไม่เจอทุกคนแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งทุกคนไม่ใช่คอมเมนต์ดิเขาทักมาใน inbox นะครับเขาบอกว่าเจอรถพี่แล้วเอ้ยไม่ใช่ดิผมเห็นเหมือนรถพี่เลยครับแต่ว่าเป็นอะไรก็อะไรวะเขาแยกอะเห็นแค่ไอตัวอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรอะเห็นแค่ตัวเฟรมอะเฟรมกับสติกเกอร์ที่ผมติดอะ แยกชิ้นอยู่คือไม่เห็นตัวรถนะเห็นแต่ตัวเฟรมนะครับตัวเฟรมของรถแล้วก็ตัวไฟหน้าอะไรคือแยกส่วนประกอบหมดแล้ว นั่นแหละทุกคนผมคิดว่า ถ้าเขาบอกมาขนาดนี้แล้วรถเราน่าจะโดนแยกชิ้นส่วนขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียใจจังเลยนะน่า จะคงจะต้องเป็นอย่างนั้นนะทุกคนเพราะว่าหลายๆคนในกลุ่มก็ขายกันไปหมดแล้วผมก็เคยไปตามหาอยู่รอบหนึ่งก็เจอเป็นเศษอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่รถผมนะฮะนั่นแหละก็มีความเป็นไปได้สูงทุกคนที่รถเราจะโดนชำแหละขายไปแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะนานแล้วก็เป็นรถจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลย อาจจะต้องเป็นอย่างนั้นไปซึ่งก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ตามหาไม่สำเร็จนะทุกคนอยากจะตามหาแล้วก็อยากจริงๆอ่ะในใจจริงอ่ะอยากจะซื้อกลับมาใช้เลยเพราะว่าตอนนั้นเราไม่มีไงตอนเราไม่มีตังค์ซื้อนะแต่พอตอนนี้เราแบบเอ้ยเราพอมีแล้วก็อยากจะซื้อรถคันแรกที่เราขายไปอ่ะกลับมานะครับ มันก็เลยไม่ทันแล้วนะครับแล้วหลายๆคนก็น่าสงสัยว่าทำไมไม่ตามหาจากคอนแทคที่เคยขายไปคือผมอ่ะเมื่อประมาณแบบ หลายปีแล้วแหละ 3-4 ปีแล้ว ซึ่งผมลองเปิดดูอะไรเงี้ยมันไม่มีแล้วทุกคนเพราะว่าตอนนั้นเป็น account เก่าของผมนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยรหัสอะไรก็จำไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็จำเบอร์ใครไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเราก็อยู่มาแบบม.3 มาละม.3 ม.4 ประมาณนั้นก็นานมากๆแล้วนะครับก็เลยปล่อยไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยเป็นเวลาประมาณแบบ 5-6 ปีแล้วนะครับแล้วก็ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวกับเจ้าของรถคนใหม่ด้วย ก็มีแต่รูปเก่าที่เคยถ่ายเอาไว้ผมจะขึ้นไว้ให้ดูนะครับ นั่นแหละเอาเป็นว่าคลิปนี้โปรเจกต์นี้ก็ น่าจะไม่ส่งผลสำเร็จนะครับ น่าจะไม่สำเร็จแล้วก็ไม่ได้เจอรถคันเก่าของเราแล้วดังนั้น ก็ เหลือไว้แค่ความทรงจำแล้วกันนะครับตอนนี้ก็อยู่กับรถปัจจุบัน Zxr ที่ไม่ได้ขับ นั่นแหละเฮ้ยแล้วก็อีกคันนึงนะครับ Ninja 300 ใช่ไหมล่ะหลังจากที่เราขายคันนี้ไปก็ซื้อ Ninja 300แต่จริงก็อยากตามหาเหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันว่าน้องเขาอยู่แถวไหนนะครับสำหรับคนที่ซื้อไปใหม่อันนี้คันนี้น่าจะตามไม่ยากคันนี้น่าจะตามไม่ยากเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูแล้วกันนะครับแล้วก็มีคนถามมานะครับเกี่ยวกับของแต่งของรถคันนี้นะครับเปิดดูตามรูปไปเลยนะครับโครงถักตัวนี้ไม่ใช่ของ KSR นะครับโครงถักตัวนี้เป็นของ MSX นะครับแล้วก็ล้อตัวนี้เป็นของ MSX นะครับ ไอเนี้ยหลายๆคนถามมาซึ่งผมเป็นของ MSX นะทุกคนไม่ใช่ของ KSR นะครับถามว่าขับดีไหมเดี๋ยวบอก feeling การขับก่อนแล้วกันขับดีไหมใช่ไหมเดี๋ยวจะบอกว่าขับ ดี ดีแหละ ก็โอเคก็ไม่ถึงกับแย่นะครับแต่ว่าอาการสั่นของรถมันเยอะมากแล้วน็อตหลายๆตัวของผมเนี่ยมันหลุดพูดในฐานะ user นะทุกคนหลายๆตัวน็อตมันหลุดแล้วก็ไฟหลังแตก ผมก็เลยนั่นแหละก็เป็นสิ่งที่ประกอบการตัดสินใจขายตัวนี้ไปด้วยนะครับโอเควันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละครับทุกคนเดี๋ยวก็ลากันไปด้วยคลิปที่ผมถ่ายเอาไว้เมื่อประมาณ5ปีที่แล้วแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับแล้วก็ขอโทษด้วยที่ตามไม่สำเร็จนะทุกคนเพราะตอนนี้น่าจะโดนแยกชิ้นส่วนขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าใครอยากให้ตามนินจา300คอมเมนต์มาด้านล่างเดี๋ยวจะ กลับไปหาเพราะตอนนี้ก็ไม่ได้เจอประมาณ2ปีละไม่ได้เจอไอ้เจ้านินจามา2ปีละงั้นสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยไปสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
What we do here is go back, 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 back.
Otis. Victor. Otis. Matt.